สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายวชิรพงษ์มูลแก้วครับ
ผมนาย Patiparn Sriwongpon ครับ
ผมนายธนพลอัศรินครับ
และผมนายศิริวัฒน์ บุรวัฒน์ครับ
วันนี้พวกเรานะครับจะมาทำการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของทราย และการดูดซึมของทรายครับผม
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ทรายที่ใช้ในการทดสอบประมาณ หนึ่งพัน กรัม กรวยโลหะใช้สำหรับบรรจุทราย เหล็กกระทุ้ง และกรวยโลหะ เครื่องชั่งที่มีความละเอียดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ลวดสำหรับเขี่ยทราย
กระบอกตวงที่มีขนาดประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรครับ เครื่องเป่าลมร้อนครับ น้ำสะอาดนะครับประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร กระบอกฉีดน้ำครับ ทัพพีใช้สำหรับตักทรายครับผม ถ้วยโลหะครับ และถาดโลหะครับผม เอ่อเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทดสอบนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ยนำทรายที่เตรียมไว้ หนึ่งพัน กรัม ใส่ลงในถาด และเติมน้ำให้ท่วมทรายครับ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม เทลงไปให้ท่วมเลยนะครับ
หลังจากแช่ทรายตัวอย่างเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อยู่ในสภาพอิ่มตัวด้วยน้ำแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำทรายตัวอย่างมาเป่าให้แห้งด้วยเครื่องเป่าลมร้อน เพื่อให้ทรายอยู่ในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งหรืออยู่ในสภาพ เอส เอส ดี นั่นเองครับ
หลังจากที่เราเป่าทรายให้แห้งอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ เราจะมาตรวจสอบดูว่าทรายตัวอย่างนี้อยู่ในสภาพ เอส เอส ดี หรือไม่ ด้วยกรวยโลหะและแท่งกระทุ้งเหล็กครับผม ขั้นตอนการทดสอบมีดังนี้ครับ อันดับแรกเลยเนี่ยใส่ทรายลงไปในกรวยให้เต็มพอดีครับ เมื่อใส่ทรายเรียบร้อยแล้ว จากนั้นใช้แท่งกระทุ้งนะครับ กระทุ้งลงไปประมาณ ยี่สิบห้า ครั้ง โดยการปล่อยอย่างอิสระนะครับผม เมื่อครบ ยี่สิบห้า ครั้งแล้ว เราจะมาดูว่าทรายของเราอยู่ในสภาพ เอส เอส ดี หรือไม่ โดยการดึงกรวยโลหะขึ้นครับ ดึงในแนวดิ่งนะครับ อย่างช้าๆครับผม ถ้าดึงขึ้นมาแล้วทรายอยู่ในลักษณะนี้ครับ แสดงว่าทรายของเราอยู่ในสภาพ เอส เอส ดี แล้ว แต่หากว่าถ้าทรายยังก่อตัวได้อยู่ หรือพังทลายลงไปมากกว่านี้ แสดงว่าทรายนั้นมีความชื้นมากเกินไป หรือไม่ก็แห้งเกินไปครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการชั่งทรายที่อยู่ในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งหรือ เอส เอส ดี ครับผม ประมาณ ห้าร้อย กรัมครับ ดูชั่ง เมื่อชั่งได้ประมาณ ห้าร้อย กรัมแล้วนะครับ จดบันทึกค่าครับ แล้วนำทรายที่ชั่งนะครับ ใส่ลงไปในกระบอกตวง ใส่ให้หมดเลยนะครับ
เฮียแล้ว
เมื่อใส่ทรายลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีดบอกปริมาตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงไหนก็ คาดการณ์เอาว่าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการไล่ฟองอากาศครับผม โดยการปั่นครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ เมื่อทำการไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้ว ให้เติมน้ำลงไปให้ถึงขีดบอกปริมาตรนะครับ หากพบว่ามีฟองอากาศนะครับ สามารถใช้ปิเปตเพื่อปิเปตฟองอากาศออกได้นะครับ หลังจากปิเปตฟองอากาศออกให้หมดแล้วนะครับ เติมน้ำให้ถึงขีดบอกปริมาตรแล้วนำไปชั่งน้ำหนักครับผม จากนั้นจดบันทึกค่าครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการชั่งน้ำหนักถาดโลหะ จดบันทึกค่าที่ได้ จากนั้นนำทรายที่อยู่ในกระบอกตวงเทใส่ถาดโลหะจนหมด ถ้าเกิดทรายไม่ลงนะครับ เราสามารถนำน้ำมาฉีดไล่ทรายข้างในขวด จนให้ทรายลงให้หมดนะครับ เมื่อนำทรายเทใส่ถาดโลหะเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือนำมาชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วจดบันทึกค่าที่ได้ครับ ต่อไปเราจะนำทรายที่ได้นี้ไปทำการอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาบวกลบ ห้า เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตามไปดูขั้นตอนการอบกันเลยนะครับ
และหลังจากนั้นนำถาดเข้าตู้อบครับ และทิ้งไว้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากที่เรานำเอาทรายตัวอย่าง อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาบวกลบ ห้า เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ให้เรานำตัวอย่างทรายที่ได้มาทำการชั่งน้ำหนัก
เปิดไฟหายเนี่ย
แล้วจดบันทึกค่าที่ได้ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาทำการหาน้ำหนักของกระบอกตวงบวกด้วยน้ำหนักของน้ำ โดยการเติมน้ำลงในกระบอกตวงเปล่าให้ถึงขีดบอกปริมาตรนะครับ ครับ หลังจากเติมน้ำจนถึงขีดบอกปริมาตรแล้ว ให้นำขวดกระบอกตวงมาทำการชั่งน้ำหนักครับ จากนั้นจดบันทึกค่าที่ได้ครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำข้อมูลที่ได้จากการทดสอบมาคำนวณหา หนึ่ง ค่าความถ่วงจำเพาะรวมของทรายอิ่มตัวผิวแห้งครับ
สอง ร้อยละการดูดซึมของทรายครับ
สาม ความถ่วงจำเพาะรวมของทรายแห้งครับ
และ สี่ ค่าความถ่วงจำเพาะปรากฏครับ
กลุ่มกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ
ครับ